สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเปลี่ยนหน่วยวัดอุณหภูมินะคะก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหาของเราเนี่ยนะคะเรามาทบทวนกันก่อนว่าอุณหภูมิคืออะไรนะคะอุณหภูมินะคะก็คือระดับความร้อนในวัตถุนะคะซึ่งสามารถวัดได้โดยใช้อุปกรณ์ที่มีชื่อว่าเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ซึ่งเจ้าเทอร์โมมิเตอร์ตัวนี้นะคะนักเรียน จะมีลักษณะเป็นแท่งแก้วใสนะคะแล้วก็จะมีสเกลที่เป็นตัวเลขซึ่งภายในนะคะบรรจุสารสีแดงนะคะสารสีแดงตัวนี้นะคะเราเรียกสารสีแดงตัวนี้ว่าสารประหลอดนะคะ ตัวแรกที่นักเรียนต้องรู้เลยในการเปลี่ยนหน่วยวัดอุณหภูมินะคะก็คือ1นะคะ องศาเซลเซียส 2องศาโรเมอร์ 3 องศาฟาเรนไฮต์ และ 4 นะคะ เคลวิน นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมี 3 ตัวนะคะที่มีคำนำหน้าก็คือเป็นองศาฟาเรนไฮต์องศาโรเมอร์แล้วก็องศาเซลเซียสใช่ไหมคะแต่จะมี 1 ตัวนะคะที่เป็น เคลวินก็คือไม่มีคำนำหน้าว่าองศานะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูสูตรกันเลยว่าสูตรที่ใช้ในการเปลี่ยนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะ C ส่วน 5 เท่ากับ R ส่วน 4 นะคะ เท่ากับ F ลบ32ส่วนด้วย 9 นะคะและอันสุดท้ายก็คือ K ลบด้วย273ส่วน 5 นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรนะคะซึ่งตัวนี้ C ส่วน 5 นะคะนั่นก็คือองศาเซลเซียสนะคะ R ส่วน 4 นะคะก็คือองศาโรเมอร์นะคะ และ F ลบ32ส่วน 9 ก็จะเป็น องศาฟาเรนไฮต์นะคะแล้วก็ K ลบด้วย273ส่วน 5 เนี่ยนะคะก็จะเป็น หน่วยของเคลวินนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูโจทย์ที่เราจะมาแสดงให้ดูนะคะเป็นตัวอย่างนะคะอันแรกนะคะโจทย์ถามว่า เทอร์โมมิเตอร์อันหนึ่งเนี่ยวัดค่าอุณหภูมิได้30องศาเซลเซียสนะคะจากนั้นให้นักเรียนเนี่ยจงคำนวณหาอุณหภูมิในหน่วยองศาฟาเรนไฮต์เคลวินแล้วก็โรเมอร์นะคะ เรามาดูตัวแรกกันก่อนเลยว่า หาฟาเรนไฮต์ก่อนเนาะฟาเรนไฮต์สมมุติเราจะเปลี่ยนจากฟาเรนไฮต์นะคะ หาฟาเรนไฮต์ก่อนก็คือเราจะเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสซึ่งเรารู้แล้วว่าองศาเซลเซียสตัวนี้นะคะก็คือ30เพราะฉะนั้นเปลี่ยนองศาเซลเซียสไปเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะคะสูตรที่เราจะดึงมาก็คือ C ส่วน 5 นะคะC ส่วน 5 เท่ากับ F ลบ32นะคะแล้วก็หารด้วย9นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่เราจะเปลี่ยนจากองศาเซลเซียสเป็นฟาเรนไฮต์นะคะ แทนเข้าไปเลยค่ะนักเรียนก็คือ30ส่วนด้วย5นะคะเท่ากับ F ลบ32ส่วนด้วย9คราวนี้นะคะเราจะทำการย้ายข้างเพื่อให้เหลือตัวแปรตัวเดียวก็คือ F นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ ทำการตัดตัวนี้ไปก่อนได้เลยนะคะสักครู่นะ ตัดเลยนะคะ5หาร30นะคะก็จะเหลือ6นะคะเพราะฉะนั้น ฝั่งทางนี้ก็จะเหลือ6เพียงตัวเดียวนะคะเราจะทำการย้าย9 9ย้ายไปนะคะจากที่เป็นหารก็ต้อง เป็นคูณนะคะซึ่งย้ายมาเลยก็เป็นคูณ9เท่ากับเราจะเหลือข้างบนก็คือเป็น f ลบ32จากนั้นนะคะทำการคูณกันก่อนได้เลยก็คือ6คูณ9ก็คือ54นะคะ54นะคะเราสามารถย้ายข้างตัวนี้ได้เลยย้ายไปฝั่งนี้เราก็จะเหลือ ทางนี้เพียงแค่ตัวแปรเดียวก็คือ f ที่เราต้องการหาก็คือฟาเรนไฮต์นั่นเองนะคะจากลบ32ย้ายไปก็เป็นบวก32นะคะ ก็จะเหลือเพียง f เดียวก็คือ54บวก32นั่นก็คือ86นะคะหน่วยก็คือ องศาฟาเรนไฮต์ ค่ะต่อมานะคะเป็นการหาโรเมอร์ โรเมอร์นะคะองศาโรเมอร์ ขอเขียนเป็นสีม่วงแล้วกันเพื่อความแตกต่างนะคะเราจะเปลี่ยนจาก องศาเซลเซียสไปเป็นองศาโรเมอร์นะคะเราก็ดึงสูตรมาเลยก็คือ C ส่วน5นะคะเท่ากับ R ส่วน4นะคะ ดึงสูตรมาแล้วนะคะจากนั้นทำการแทนค่าได้เลยเหมือนเดิมนะคะองศาเซลเซียสของเราก็คือวัดได้ที่อุณหภูมิก็คือ30องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้น C ก็จะเท่ากับ30นะคะหารด้วย5เท่ากับ R ส่วน4นะคะ จากนั้นเราเอา5หาร30ได้เลยค่ะก็คือตัดมาก็เราจะเหลือเพียง6นะคะจากนั้นฝั่งนี้ก็จะเหลือ6นะคะเราจะย้าย4นะคะซึ่งหารอยู่เราจะย้ายไปฝั่งนี้นะคะก็คือย้ายมาก็เป็นคูณนะคะก็คือคูณเอา6จากนั้นก็เหลือ r จากนั้นนะคะแล้วเราทำการเอา6คูณ4ได้เลยเราก็จะเหลือตัวแปรเดียวก็คือ24เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น24องศาโรเมอร์นะคะ ค่ะนักเรียนตัวสุดท้ายของเรานะคะก็คือเควินนะคะ เควินของเรา เราแทนสูตรไปได้เลยนะคะก็คือ c ส่วน 5 นะคะ เท่ากับ k ลบ273นะคะแล้วก็หารด้วย 5 จากนั้นนักเรียนก็ทำการเอา 30 มาแทนได้เลยใน c นะคะ ก็ได้เป็นเท่ากับ 30 ส่วน 5 เท่ากับ k ลบ273 แล้วก็หารด้วย 5 นะคะ จากนั้นทำการตัด 5 ออกได้เลย ฝั่งทางนี้นะคะ เราก็จะเหลือเพียง 30 นะคะ เราจะทำไง ย้ายลบ273 ไปฝั่งนี้นะคะ จากที่เป็นลบก็ต้องเป็นบวกนะคะ ก็จะบวก 273 เท่ากับ k นะคะ เพราะฉะนั้น k ของเราก็จะได้ มาเป็น 303 นะคะ เพราะฉะนั้น 30 องศาเซลเซียสนะคะ เปลี่ยนไปเป็นหน่วยเควินก็จะได้เท่ากับ 303 เควิน
ค่ะนักเรียนสำหรับการเรียนการสอนของคาบนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ในคาบหน้า teacher มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนลองฝึกทำกันนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนดูแลสุขภาพของตนเอง สวัสดีค่ะ